สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเด้อครับอ่าบรรยากาศข้างบ้านหลังบ้านเหมือนเดิมเด้อครับนั่งอยู่เถียงนาน้อยครับผมกระท่อมน้อยได้มาตามแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับอ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยอยู่ตลอดเนาะครับ ขอให้โชคให้มันร่ำรวยเงินทองนำกันไปสุงวดสุงวดเด้อครับอ่านี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็สิเป็นปลูกต้นไม้เด้อครับจักสิอยู่จักสิรอดเด้อครับ เป็นเหี่ยวๆหมดแล้วครับอ่าเช้านี้ก็อาจหนาวแหน่เนาะครับ แต่ก็มีแดดอยู่ครับ สภาพอากาศเย็นครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเด้อครับก็เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะครับผม เป็นการบ่พลาดคลิปต่อๆกัน เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดได้ เป็นธรรมชาติของแนวทางเนาะครับก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับมื้อนี้มาตามของปู่ปริศนาเด้อครับ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับค่ะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ แนวทางปู่เป็นเลขนิมิตฝันนะครับก็ห้ามพลาดครับผมก็ขอขอบพระคุณปู่ปริศนาเด้อครับ ที่ให้แนวทางกรุณาเมตตาลูกหลานได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ เอาก็มาเกริ่นหัวม่วนซะก่อนเนาะครับ ก่อนจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังของเลขปู่ปริศนาเนาะครับ ปู่เพิ่นก็มีแนวทางให้ครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปตามแนวทางเลขปู่ปริศนาเด้อครับบัดนี้ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ อู๋นำไชยกราบนมัสการครับ
อืมเจริญฟังละ
ครับอยู่ดีสำบายบ่ครับปู่
อืมไปไปอยู่อยู่
ครับอยู่ไสครับตอนนี้ครับปู่
เลาะอยู่สวนทุเรียนแถวสระบุรี
โอ้สวนบุเรียน
แถวแถวหมอก
สระบุรี <laughs>
หมอกเด็กหมอกเด็ก
เป็นตาได้กินบ่ล่ะครับปู่
เอ้าเขาเจ้าปลูกอยู่ใกล้กันนี่เขาเจ้าก็ได้ผลอยู่เดะ
อืม
แต่ว่ามันต้องมีแนวบังลมให้มันแถวนี้มันลม
ต้องมีแนวบังลม
โอ้ปลูกสิบต้นโยมเพิ่นเอามาซื้อตัดมาให้
ครับใหญ่ปานใดล่ะครับปู่
โอ้ยมาแต่ปลูกมันมีต้นหนึ่งมันสี่ปีห้าปีแล้ว แต่ว่ามันบ่ได้บำรุงมัน
บ่ได้เป็นหน่วย
ถ้าเป็นบำรุงดีๆก็เป็นปีนี้แล้ว
โอ้ ต้องเสียเงินหลายเดะเนาะครับปู่บำรุงนี่
ก็ปุ๋ยธรรมดาซุมื้อเขาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็
ครับ ปุ๋ยอินทรีย์
ปู่ไปหยอดกำลังใจไปนะ
ดูแลยากเนาะครับปู่ ดูแลยากบ่ครับ
ไม่ยากแต่พี่ได้ทุเรียนก็ได้จังว่ามันแพงของเขาเจ้า
อืม เอามื้อนี้อู๋นำไชยก็มาตามแนวทางปู่เนาะครับผม มีหยังให้อู๋นำไชยเนาะครับ
แหม อันเอ้าน้องปู่เมื่อกี้ปู่โทรไปหาพ่อเจ้าว่าสิคุยว่าสิบอกธุระอันเจ้าคือบ่ลองเฮ็ดเลขฮานอยลองเบิ่ง
เลขฮานอยติครับ
อืมเลขปู่แม่นเด้ฮานอย
อืม เดี๋ยวจะไปปรึกษาพ่อเก่ามาเชียร์อีกครั้งเนาะครับ
อืม ปรึกษาแม่มึงเด้อ เออเพราะว่าเลขใหญ่มันฐานฐาน เอฟ ซี มันก็กลุ่มเดียวกันจังซี่นะปู่ว่าอันอันเมื่อคืนนี่ปู่ให้พ่อเจ้าไปมันสองห้าศูนย์ครับสามห้าศูนย์
ครับ อืมครับปู่
แล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์สาม
ครับ
ปู่ว่ามันมีเลขถือเลยไหม
ครับ แต่ว่ามาตามเลขฝันปู่อีกครั้งเนาะครับ
เออปู่นิมิตเมื่อคืนนี่ปู่ก็ว่าเลขมันเข้าอยู่ไหม
โอ้
แต่ว่ามันเลขหนึ่งเก้ามันโผล่มาที่แรกปู่อันว่ามันมีเลขเก้าต้นต้นงวดน่ะ
ครับ
ปู่ว่าจั่งซี้เด้ที่แรกกันเว้าให้ฟังซื่อเด้เดี๋ยวจังเขียนที่แรกปู่ว่าเลขเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าสามห้าสามศูนย์สามคือในเลขที่เนี่ย
ครับ ครับ
ชุดเนี่ยมันมีเลขถือ
อืม
ปู่ปู่เสี่ยงทายแล้วมันมีเลขถือแต่ว่าบาดนี้ปู่เสี่ยงไปเสี่ยงมาปู่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่เบิ่งเบิ่งแค่ห้าศูนย์กับศูนย์สามเด้
ครับ
มันก็ยังมีเลขถืออยู่แหม
อืม ยังมีเลขถูก
แต่ว่าแต่ว่ามันมีเลขหนึ่งเก้าโผล่มามันมันตั๋วบ่วะแต่ว่ามันมาดูอยู่เด้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับปู่
เจ้าสิคิดว่าเลขออกไปแล้วมันสิบ่ออกอีกเด้อมันออกงวดซ้ำนำวันที่หนึ่งเกือบมันตัวเดียวกันก็เป็นมาแล้วเด้
ครับบ่แน่นอนเนาะครับปู่
งวดนั้นหนึ่งศูนย์หกเห็นบ่
ครับ
รางวัลที่หนึ่งเปลี่ยนแค่ตัวเดียวเรียงกันตรงเป๊ะมาเลย
<laughs>
เขียนลงสิปู่สิวางให้ใหม่แต่ว่าปู่วางให้พ่อเจ้าสองห้าศูนย์
อืม ครับปู่
สามห้าศูนย์แต่ว่าปู่สิวางให้เจ้าใหม่มันเป็นสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าเนาะครับปู่
กับสามศูนย์ห้าอืม
สามศูนย์ห้าครับ
เอออีกตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งเก้า
อีกตัวหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะครับ บนแม่นบ่ครับปู่
สิมาล่างหมดแล้วมันเห็นเป็นลอตเตอรี่เนาะลอตเตอรี่มันก็เป็นเลขล่างก็
หนึ่งเก้านี่คือล่างเนาะครับปู่
เน้นล่างแต่ว่าก็กันบนแน่นแล้วแต่ว่าอันอันอันศูนย์ไอ้สองห้าศูนย์สองศูนย์ห้านี่มันมันเป็นเลขสามตัวมันก็ต้องเป็นบนอยู่แล้วดิ
บนอยู่แล้วเนาะครับปู่
เออถ้ามันเป็นบนนั่นแสดงว่าหนึ่งเก้าเป็นเลขล่าง
ครับเพราะว่ามีสองตัว
แม่น
อันนี้เป็นเลขความฝันเนาะครับปู่ นิมิตฝัน
ความฝันนั่นแหละแต่ว่าของพระพระฝันเพิ่นเอิ้นว่านิมิตเพราะมันบ่มันเกิดจากการเพ่งจิต
ครับ อืม ครับ
จิตมันแสดงอาการเป็นนิมิตออกมาเพิ่นก็เลยเอิ้นว่านิมิตนิมิตถ้ามันโยมเพิ่นก็เอิ้นฝันนั่นล่ะ
ครับปู่
ถ้ามันพระเจ้าแผ่นดินเพิ่นก็เอิ้นสุบินนิมิต
<laughs> หนาวบ่ครับปู่
มันช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วว่าหันมันหนาวลมแล้ววันอาทิตย์ก่อนนี่ลมจน
ทาง ทางนี้หนาวอยู่ครับ
นี่มื้อนี้ว่าหนาวได้อุ่นขึ้นมาแล้ว
โอ้ สภาพอากาศแต่ละจังหวัดบ่คือกันเนาะครับ
อ่าอันปู่หรือว่าว่าสิปรึกษาพ่อกับแม่เจ้าว่าดอกน้องอูคือไว้ลองเฮ็ดหวยฮานอย
<laughs>
ว่าเลขฮานอยปู่แม่นเด้อเด้
โอ้ เดี๋ยวต้องถามพ่อเก่ามาเชียร์ก่อนครับผม
เคยได้ยินชื่อหลวงตาฮานอยบ่
ครับ หลวงตาฮานอย บ่พลาดเนาะครับปู่
เอาถึงเมื่อวานปู่ให้เก้าเจ็ดแล่นไป วี ไอ พี
ครับ โอ้
ปู่ให้เก้าเจ็ดกับหนึ่งสี่แล่นไป วี ไอ พี
วี ไอ พี
ปู่ให้เลขว่าหลายดอกทีละตัวสองตัวน่ะ
ครับ
อีกก็ถือว่าฮานอยมันต้องตามเอาเด้
อืม
ถ้าหลุดก็คือนำเอาฮอดมันเพื่อไปคุกใจอยู่ วี ไอ พี พุ่นคือหมู่บ้านนี่
<laughs>
เออลองลองปรึกษากันไป
เอา ครับผมปู่
เพราะว่าอันหวยใหญ่มันมันก็เป็น เอฟ ซี กลุ่มเดียวกันสินะ
ครับ ปู่มีแนวทางเพียงส่ำนี้แม่นบ่ครับปู่
เออนี่แล้วแล้ว <coughs> นี่เด้อ
ครับ
มันปูคุยดิปูเสียงเบิ่งแล้วปูว่าเลขมันถืออยู่
ถูกอยู่แม่นบ่ครับปู่ เอาตรง
ก็รอเบิ่งมือมันออกหมดละ
ครับ มาลองเบิ่งนำกัน
เพื่อเพื่อก็ลงสุดด้วยกันเนี่ย
ครับ บ่หลงดอกครับปู่ <laughs>
แต่ว่าปูปูเบิ่งสามเทื่อแล้วเด้
ครับ
เลขชุดนี่นะ
เบิ่งสามครั้งแล้ว
เบิ่งสามครั้งแล้วก็เลขก็ยังเข้าอยู่แหม
ครับปู่
สิออกจังได๋จังได๋แต่ว่าปู่ก็ได้คิดไปคิดมาปู่ว่ามันต้องมันต้องเป็นศูนย์ห้ามันบ่แม่นห้าศูนย์
ครับ
เพราะว่านิมิตมันเป็นสี่มื้อที่ปู่ได้นิมิตตัวสองห้าศูนย์นี่
ครับ
ปู่อันมันมีอีหยังอ่อล่ออ่อล่ออยู่ขาปู่นี่นะ
อืม
คือจังอันเป็นกลมๆน่ะปู่ก็เลยเอามือลีดลีดไล่มันออกไปทางหัวแม่ตีนแหม
ครับ
มันก็เป็นเลขสองห้าศูนย์
โอ้
สองศูนย์ห้าตัวมันสองก่อนเนาะ
สองก้อนเนาะครับ
แม่นแล้วแล้วมื้อนั้นปู่เสียงท้ายแล้วมันก็มันก็นิมิตดีไหม
อืม ครับปู่
มันก็เป็นคือเวลาเลขเข้านะเวลาเลขเข้านิมิตมันสิออกมาแนวนี้นะ
ครับ
อืม
อ๋อ มาลองเบิ่งเนาะครับ
ลองเบิ่ง
ครับ
แต่ก็ <coughs> รอเบิ่งเบอร์สุดท้ายพุ่นละ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้นั่นปู่ว่าเลขมันเข้าแล้ว
เอา ครับ
แต่ว่ามันสิออกให้เฮาบ่
ครับผม
เฮาว่ามันเข้าเลยเด้
<laughs> เอาครับ
เอาเส้นเราละ
ครับผม อู๋นำไชยก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับ
เอออาเจริญพร
กราบนมัสการครับ
อยู่ดอกเลขปู่เอออาเจริญ
เอาครับก็ได้ตามปู่ปริศนาให้แล้วเด้อครับ เดี๋ยวสิเขียนให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งอีกครั้งเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ